ขอความนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย แก้วสามประการมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และขอความเจริญพระสุขจะมาเกิดมีแต่บรรดาพี่น้องลูกหลาน ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่านทุกๆคนก็ขอเจริญพร วันนี้ก็พบกันอีกในรายการธรรมะวรนิต ฝากข้อคิดวันละหน่อย มาจากอาตมาพระสมุสุข สีลจิตโตผู้ช่วยเจ้าวัดวัดเขาโพธิ์ทอง พัทยาชลบุรีนะคุณโยม ลูกหลานคนบ้านเรานะบ้านโพคำ ตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นะเป็นรายการธรรมะวันละนิดฝากข้อคิดให้พี่น้องท่านญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนกัลยาณมิตร วันนี้ในหัวข้อว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่ พระคุณพ่อพระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อพระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อคุณแม่เลิศร้าสุทธาทาน ใครจะปานพระคุณพ่อพระคุณแม่ของฉันนั้นไม่มี นะก็ขอฝากนะเป็นบทกลอนของ ที่ ได้ เป็นบทกลอนแก่ พระคุณพ่อพระคุณแม่นะ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในฐานะความเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกๆนั้น ทั้งหลายที่ยังเป็นเด็กๆเล็กอยู่หรือเติบโตกันเป็นวัยรุ่น เดี๋ยวนี้ สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะคุณโยม จากที่ผ่านมาเมื่อคุณพ่อคุณแม่ยังเด็กๆจำได้ว่า ตอนนั้นบ้านเมืองเรายังไม่เจริญ มากเหมือนปัจจุบัน แต่ความเจริญทางด้านวัตถุนั้น ทำให้จิตใจของคน แข็งกระด้าง ลูกๆเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงยากมากมาย นะคุณโยมนะคุณลูกทั้งหลาย นะเอาใจยาก จนคุณพ่อคุณแม่บางคนหัวหมุน ไปหมดไม่ว่าจะเอาใจหรือเดาใจ อย่างไร ดีนะตอนเด็กๆนะ ลูกก็ดี แม่ สั่งสอนอะไรลูกๆก็ไม่เถียง ไม่เถียงและเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ทุกอย่าง แต่พอโตขึ้นมาตอนนี้ลูกๆก็เริ่มจะติดเพื่อน ทีนี้ คุณพ่อคุณแม่จะสอนอะไรลูกๆก็จะไม่ค่อยเชื่อฟัง แต่กลับไปตามเพื่อนเชื่อฟังเพื่อน ลูกๆทุกคนคงไม่รู้หรอกว่า พ่อแม่ จะเสียใจมากแค่ไหน นะเป็นบางครั้งบางคราว นะไม่ยอมเชื่อฟังคำพูด ไม่ยอมเชื่อฟังเหตุผล ที่คุณพ่อคุณแม่บอกลูกว่า รักและห่วงหวังดีกับลูกอยู่ตลอดเวลา แต่ลูกๆกลับบอกว่า น่าเบื่อน่ารำคาญ นั่นนะคุณโยม คำพ่อแม่ได้ฟังคำนี้แล้ว แทบน้ำตาจะ หล่นลงมากับพื้น ไม่คิดไม่ฝันว่าลูกจะใช้คำนี้ ลูกๆทุกคน พ่อแม่คือผู้บังเกิดเกล้าของเรา ฉะนั้นก็ขอฝากลูกๆไปนะเตือนสติเตือนใจ ลูกๆจะเอาต้นไม้ในภูเขาลำเนาไพรมาเป็นปากกา เอาท้องฟ้ามาเป็นกระดาษ เอาน้ำทะเลมาเป็นน้ำหมึกจารึกพระคุณพ่อพระคุณแม่ไม่มีวันหมด สิ้น ไม่พอ พระคุณพ่อคุณแม่ยิ่งใหญ่มหาศาลต่อลูกๆ ฉะนั้น ก็ขอฝากไว้นะคุณโยมนะ นะลูกๆทั้งหลายนะนำเอาไปคิด กว่าชีวิตเราจะเกิดมาได้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยแทบตาย สายใยแทบขาด อาบเหงื่อต่างน้ำ ก็เพื่อลูกของเราฉะนั้นลูกๆทุกคนก็ต้องเป็นคนดี เพื่อสังคมรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อ บุพการี นะคุณโยมทั้งหลายนะนะบอกลูกๆกันหน่อยนิดนึงนะ สมัยวัยรุ่นทุกวันนี้ นะ น้ำตาไม่เช็ดหัวเข่าไม่รู้สึก ว่าเราเป็น เด็กยังไงคนยังไงคุณโยม นะคุณพ่อคุณแม่คือผู้บังเกิดเกล้าให้เราฉะนั้น นะ มาตาปิตุอุปัฏฐานังนะคุณพ่อคุณแม่ เป็นบุตรคุณพ่อคุณแม่เป็นพระพรหมของลูกท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ฝาก คติสอนใจ นะเก็บเอาไปคิดวันละนิดวันละหน่อยนะท้ายที่สุดก็ขออำนวยอวยชัย ให้กับบรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย นะก็ขอฝากช่อง YouTube ของอาตมาพระสมุสุขศิลจิตโต และทาง TikTok ด้วยและก็ทาง เรียวทางสตอรี่และก็ทาง Facebook เป็นธรรมะวลนิดฝากข้อคิดให้กับบรรดาพี่น้องท่านญาติโยมทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร